ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัยกันบ้างนะคะเช้าวันนี้ทางหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมคณะก็เดินทางลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์แล้วก็การบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำยมไปให้กำลังใจแล้วก็รับเรื่องการชดเชยเงินเยียวยาผลผลิตทางการเกษตรที่เสียหายรวมทั้งมอบถุงยังชีพค่ะเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนแก่ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมติดตามได้จากบรรยากาศคุณมินสัตราคมนะคะรายงานสดมาจากองค์การบริหารส่วนตำบลวังทองอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยค่ะคุณมินคะเชิญค่ะ
ครับผมครับในขณะนี้เองครับผมอยู่บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลวังทองอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะครับมาติดตามภารกิจของคุณแพทองธารชินวัตรนะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ลงพื้นที่นะครับให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ สี่ถึงห้า อำเภอของจังหวัดสุโขทัยที่ประสบอุทกภัยและในขณะนี้เองครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลวังทองนะครับคุณแพทองธารชินวัตรนะครับตอนนี้เองกำลังอยู่ในพื้นที่ด้านหลังครับเพื่อให้กำลังใจและพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าครับ คุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเดินทางมาถึงจะเข้าสักการะนะครับหลวงพ่อสำริดหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อพึ่งพระประจำวัดคลองกระจงนะครับอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย จากนั้นนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับพร้อมด้วยนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัยติดตามสถานการณ์อุทกภัยและการบริหารจัดการลุ่มน้ำยมนะครับพร้อมทั้งเยี่ยมให้กำลังใจมอบถุงยังชีพแก่ประชาชนที่รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับโดยจุดแรกครับเดินทางไปที่วัดคลองกระจงอำเภอสวรรคโลกพบปะพูดคุยพี่น้องประชาชนซึ่งภายในวัดคลองกระจงอำเภอสวรรคโลกมีมูลนิธิมาตั้งโรงครัวเพื่อทำอาหารปรุงสุกวันละประมาณ สี่ถึงห้าพัน ชุดด้วยกันนะครับแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอสวรรคโลกโดยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาครับจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย โดยคุณแพทองธารชินวัตรครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเป็นคนเตรียมจัดแจงอาหารปรุงสุกเป็นเมนูผัดพริกแกงหมูใส่มะเขือและกุนเชียงนะครับให้กับผู้ประสบอุทกภัยด้วยตนเองนะครับซึ่งมีบริการของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่สองนะครับดูแลเรื่องสุขภาวะในห้วงอุทกภัยและสุขภาพจิตมีเรื่องของความเครียดในห้วงที่เกิดภาวะปัญหาอุทกภัยครับในพื้นที่นะครับซึ่งส่วนมากมีปัญหาโรคน้ำกัดเท้าและวิตกกังวลนอนไม่หลับที่คลองกระจงซึ่งทางนี้ครับคุณแพทองธารชินวัตรนะครับมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนเก้าหมู่บ้านนะครับในตำบลคลองกระจงจำนวนห้าร้อยชุดด้วยกันมีการพบปะพูดคุยกับประชาชนเพื่อให้กำลังใจโอกาสนี้ครับมีตัวแทนเกษตรกรครับผู้ปลูกกล้วยตานีตำบลคลองกระจงยื่นหนังสือขอให้ช่วยเหลือชดเชยครับกับเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมในช่วงที่ไม่มีรายได้จากการขายใบตองนะครับโดยตำบลสวรรคโลกเองเป็นพื้นที่ปลูกกล้วยและส่งออกใบตองแหล่งใหญ่ของประเทศนะครับเป็นหนึ่งในห้าอำเภอที่รับผลกระทบนะครับจากเหตุการณ์พนังกั้นน้ำเสียหายทำให้น้ำท่วมขังบ้านเรือนประชาชนจำนวนแปดตำบลสี่สิบเก้าหมู่บ้านกว่า สามพันหกร้อย ครัวเรือนส่งผลให้ถนนถูกน้ำท่วมสิบสามเส้นทางนะครับและมีพื้นที่ทางการเกษตรคาดว่าจะเสียหายกว่า สี่พันเก้าร้อย ไร่ด้วยกัน ส่วนมากครับเป็นพื้นที่ทางการเกษตรในพื้นที่นาข้าวและสวนละมุดนะครับและสวนกล้วยตานีตัดใบซึ่งส่งจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศจุดวิกฤตครับคือพื้นที่หมู่ที่แปดตำบลคลองยางหมู่ที่เจ็ดตำบลท่าทองผนังกั้นน้ำพังเสียหายน้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนครับและพื้นที่หมู่ที่สิบเอ็ดตำบลคลองยางเส้นทางคมนาคมถูกตัดขาดรถยนต์ไม่สามารถสัญจรไปมาได้นะครับจากนั้นครับคุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับเดินทางไปติดตามการบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำยมนะครับที่ประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์อำเภอสวรรคโลกนะครับมีการบริหารจัดการน้ำเหนือโดยหน่วงน้ำไว้ที่เหนือประตูระบายน้ำซึ่งถือได้ว่าเป็นประตูด่านแรกนะครับรับน้ำจากจังหวัดแพร่ผ่านอำเภอศรีสัชนาลัยก่อนมาถึงที่ประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์ทำหน้าที่หน่วงน้ำและตัดยอดมวลน้ำไปยังการบริหารจัดการทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับเพื่อตัดยอดมวลน้ำที่ไหลผ่านไม่ให้มากจนเกินไปนะครับจนถึงอำเภอถัดไปนั่นเองที่อยู่ใต้ประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์นะครับซึ่งคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับในนามว่าเป็นคนสุโขทัยก็มีการอธิบายรายละเอียดนะครับให้กับคุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับซึ่งในพื้นที่ใต้ลงไปประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์ก็ได้แก่อำเภอสวรรคโลกอำเภอศรีสำโรงนะครับและอำเภอเมืองสุโขทัยเองซึ่งปัจจุบันมีการระบายน้ำอยู่ที่หกร้อยสิบสามลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีมีระดับน้ำความลึกอยู่ที่ สิบเอ็ดเมตรสามสิบเซนติเมตรนะครับซึ่งในช่วงที่คุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับเดินดูประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์มีการพบปะพูดคุยกับพ่อค้าแม่ขายครับที่มาขายของกันบริเวณสันประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์เหมาสินค้าทั้งหมดเลยครับเป็นการอุดหนุนแม่ค้าแม่ขายเพื่อให้กำลังใจนะครับในการดำรงชีวิตต่อไป จากนั้นครับคุณแพทองธารชินวัตรครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้เดินทางไปที่ประตูระบายน้ำคลองหกบาทนะครับติดตามสถานการณ์การระบายน้ำจากแม่น้ำยมไปยังแม่น้ำน่านนะครับซึ่งเป็นประตูระบายน้ำคลองหกบาทมีหน้าที่ระบายน้ำจากแม่น้ำยมนะครับออกไปไม่ให้ท่วมในพื้นที่และทำหน้าที่กักเก็บหากมีปริมาณน้ำมากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะครับในช่วงภัยแล้งเช่นเดียวกันตั้งอยู่เหนือประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์นะครับ ซึ่งตอนนี้เองประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์และคลองหกบาทนะครับและทางฝั่งขวาเองคลองประตูระบายน้ำโจรนะครับก็มีหน้าที่ตัดยอดมวลน้ำก่อนถึงประตูระบายน้ำหาดสะพานจันทร์นั่นเองซึ่งจะเป็นการเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำยมน่านและอีกส่วนหนึ่งก็ผันไปสู่ลงน้ำน่านที่ประตูระบายน้ำคอรุมอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ และขณะนี้เองครับ คุณแพทองธารชินวัตรเมื่อสักครู่นะครับเดินทางมาที่อบตวังทองนะครับอำเภอศรีสำโรงพบปะพี่น้องประชาชนนะครับพร้อมกับรับฟังบรรยายสรุปข้อมูลเบื้องต้นของอุทกภัยที่เกิดขึ้นนะครับโดยคุณพันศิริกุลนาถศิรินะครับให้ข้อมูลเบื้องต้นและมีการมอบถุงยางชีพในเบื้องต้นหนึ่งร้อยชุดนะครับและที่แปดสิบชุดที่บ้านวังใหญ่ติดกันนะครับซึ่งเป็นจุดที่เกิดเหตุ ผนังกั้นน้ำนะครับบริเวณคอสะพาน สิริปัญญารัตน์นะครับหรือว่าบ้านวังใหญ่นั่นเองเกิดเหตุเมื่อช่วงที่ผ่านมาทำให้เกิดอุทกภัยหนักนะครับอีกในพื้นที่นอกจากนี้ครับยังมีการกระจายสิ่งของใช้อุปโภคบริโภคออกไปอีกสามร้อยเจ็ดสิบชุดนะครับให้อปทในพื้นที่แจกจ่ายกับกลุ่มเปราะบางที่ยังอยู่ในพื้นที่ประสบปัญหานะครับ ตอนนี้เองครับพี่น้องประชาชนออกมาต้อนรับก็ตื่นเต้นดีใจครับได้พบนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครั้งแรกซึ่งทั้งสองหมู่บ้านนี้ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยอย่างที่ผมเรียนได้ทราบครับซึ่งขณะนี้ระดับแม่น้ำยมนะครับกับระดับแม่น้ำที่พนังกั้นน้ำนะครับก็มีระดับเท่ากันทำให้ปริมาณน้ำยมนะครับที่ลดลงในขณะนี้ไม่ท้นออกไปท่วมพื้นที่ทางการเกษตรสร้างความเสียหายในวงกว้างต่อไปนะครับซึ่งสรุปแล้วจะมีความเสียหายในพื้นที่ศรีสำโรงครับสิบตำบลห้าสิบห้าหมู่บ้านเกษตรกรประสบภัย สี่พันห้าร้อยหกสิบ ครัวเรือนมีพื้นที่ประสบภัยกว่า สองหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ไร่ด้วยกันซึ่งในภาพรวมนะครับตอนนี้สุโขทัยกระทบห้าอำเภอนะครับได้แก่อำเภอเมืองศรีสำโรงศรีสัชนาลัยสวรรคโลกและศรีนครมี สามสิบสาม ตำบล หนึ่งร้อยหกสิบสาม หมู่บ้านนะครับ หกพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครัวเรือนด้วยกันมีพื้นที่ทางการเกษตรเสียหายตอนนี้ตัวเลขขยับไปที่ สามหมื่นสองพันสามสิบเจ็ด ไร่นะครับล่าสุดสถานการณ์โดยรวมครับน้ำลดลงแล้วนะครับใจกลางเมืองอำเภอเมืองบริเวณจวนผู้ว่าสถานีวัดวายสี่ก็มีปริมาณน้ำอยู่ที่ประมาณเจ็ดเมตรห้าสิบเซนติเมตรครับก็ไหลผ่านเล็กน้อยมีการชักธงเหลืองขึ้นเตือนนะครับว่าเฝ้าเตือนเรื่องของระดับน้ำอย่างใกล้ชิด ส่วนการช่วยเหลือครับจังหวัดสุโขทัยเองในขณะนี้เองครับก็มีหลายหน่วยงานเข้ามาดูแลนะครับโดยเฉพาะพื้นที่เรื่องของสุขภาพจิตมีโรงพยาบาลจากจังหวัดสุโขทัยมีโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโรงพยาบาลศรีสังวรโรงพยาบาลสวรรคโลกนะครับจัดหน่วยแพทย์ออกมาดูแลเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บในขณะนี้โดยเฉพาะเรื่องของโรคน้ำกัดเท้าและอีกส่วนหนึ่งคือดูแลสุขภาวะเรื่องของสุขภาพจิตที่มีความเครียดกันในขณะนี้หลังจากนี้ครับ มวลน้ำก้อนนี้จะเดินทางไปที่อำเภอกงไกรลาชหมู่ที่เก้าครับตำบลกงหมู่ที่หนึ่งตำบลท่าฉนวนปริมาณน้ำในขณะนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในพื้นที่อำเภอกงไกรลาชก่อนจะส่งไปพื้นที่ รับน้ำหรือว่าที่เรียกกันว่าบางระกำโมเดลนั่นเองนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็เป็นการลดผลกระทบที่เกิดขึ้นในจังหวัดสุโขทัยครับ ครับหลังจากนี้นะครับในขณะนี้เองคุณแพทองธารชินวัตรนะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเดินทางไปพบปะพูดคุยกับพี่น้องบ้านวังใหญ่นะครับบ้านที่จุดเกิดเหตุพนังกั้นน้ำบริเวณคอสะพานสิริปัญญารัฐแตกในคราวแรกนะครับทำให้เกิดความเสียหายในสองหมู่ด้วยกันก็คือบ้านวังทองและบ้านวังใหญ่นะครับและต่อจากนี้ไปครับในช่วงบ่ายครับคุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะเดินทางไปที่ตำบลยางซ้ายนะครับหมู่ที่ห้าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยพื้นที่กระทบแรกในอำเภอเมืองที่รับผลกระทบเช่นเดียวกันและไปที่บ้านปากแควนะครับบริเวณคอสะพานโตโยต้าไปสอบถามความเป็นทุกข์อยู่อยู่สุขนะครับของพี่น้องประชาชนนั่นเองครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณมินสัตราคมนะคะรายงานมาจากที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยขอบคุณคุณมินแล้วก็ทีมข่าว เอ็น บี ที พิษณุโลกแล้วก็ทีมข่าว เอ็น บี ที ทุกคนนะคะที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมแล้วก็รายงานมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันด้วยนะคะ
ครับ เดี๋ยว